เอาละครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee Chilling ครับ คลิปนี้เนี่ยเราก็จะมา Recap นะครับในส่วนของการเล่นมาซาฮานั่นเองครับ ซึ่งบอกเลยว่า comp นี้นะผมเอามาจากพี่จีนั่นเองครับ ก็ยังไม่ได้วิจัยไปเยอะเท่าไหร่นะ ถ้าใครเอาไปเล่นเนี่ยก็ฝากวิจัยแล้วก็มาคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับว่ามัน work หรือมันไม่ work ยังไงนั่นเองฮะแนวทางการเล่นนะจะเป็นยังไงนะครับ เรามารับชมกันไปพร้อมกันได้เลยครับ โอกาสแจ้งเกิดมาแล้ว ใครว่าแข่งเกมต้องเป็น pro player เท่านั้น GSOT เปิดกว้างให้ทุกคนแล้วครับ วิธีสมัครง่ายนิดเดียวแค่ล็อกอินผ่านหน้ากิจกรรม เลือกโซนของคุณ แล้วกดลงทะเบียนก็เตรียมลุยราวหนึ่งได้เลยทันที ที่สำคัญของรางวัลรอบนี้บอกเลยว่าคุ้มจัดครับ ไม่ว่าจะเป็นของรางวัลในเกมหรือของพรีเมียม เพราะรายการ GSOT เท่านั้นนะแค่ลงมาจอยก็ได้ลุ้นเพียบเลยนั่นเองครับสำหรับใครที่เริ่มลุยแล้วนะ มาดูเส้นทางสู่แชมป์กันครับ ทุกคนเนี่ยจะเริ่มที่ 1,000 LP เท่ากัน ต้องไต่ถึงเป้าหมายในแต่ละรอบนะครับ รอบ1เนี่ย 1,200 LP รอบ 2 1,250 LP รอบ semi-final 1,300 LP แล้วก็รอบ final ครับ ใครแต้มสุดคือที่ 1 นั่นเองฮะ ตอนนี้มีผู้เล่น no name หลายคนฟอร์มแรงนะ น่าจับตามองสุดๆครับ อย่าลืมติดตามการแข่งขันด้วยนั่นเองครับ ที่รวมเหล่าตัวตึงมาประชันกันครับ ใครยังไม่สมัครรีบเลยนะครับ แล้วเจอกันใน GSOT ครับผม มาดูกันที่ augment แรกเลยนะครับ เป็น augment ระดับโกนั่นเอง ส่วนใหญ่เนี่ยอันแรกที่ผมแนะนำนะครับ ก็คืออะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับ Econ แต่อันนี้ไม่มีนะผมก็เลยหยิบเป็นแชมป์ดุปฮีโร่แกมแบ็กมานะครับทำให้เราฮิตได้ง่ายเนาะพร้อมเรานะครับ ทุกคนมาซาฮาเนี่ยเราจะเล่นรีโลคู่ไปพร้อมกับนอติลุสนะทุกคนเป็นตัว 3 คอร์สเหมือนกันเนาะซึ่ง board opener ที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือบอร์ดบิลวอเตอร์นั่นเองนะ เพราะว่าเราสามารถใช้เหรียญ Silver Serpent เนี่ยในการทำนอติลุส3ดาวได้ แล้วก็ซื้อ buff ไปได้นั่นเอง แล้วก็บอร์ดของเราเนี่ยยังใช้ในส่วนของมิดฟอร์จูนกับเกฟไปด้วยนั่นเองนะ แต่ตรงนี้เนี่ยผมไม่มีนะครับทุกคนก็เลยลงเป็นในส่วนของไอโอเนียไปไอโอเนียรอบนี้เนี่ยเป็นในส่วนของเร่งเวลด้วย ก็ทำให้เราไปเล่นขึ้น7 solo roll ที่เลเวล7ได้ค่อนข้างง่ายเนอะไอเทมนะครับทุกคนเราเล่นรีโลมาสฮาเนี่ยบิวที่ส่วนตัวผมคิดว่าจำเป็นเลยนะ ก็คือโชจินจูแล้วก็นาชอนั่นเองนะ ยังไม่รู้ว่าบิวไหนดีกว่านะครับ แต่อันนี้แหละคลาสสิกสุดๆแล้ว แล้วก็น่าจะดีที่สุดกับมาสฮาในตอนนี้นั่นเองครับ ตรงนี้ก็ชนะไปนั่นเองนะ โอเคครับมาที่2-6เลยนะครับ ทุกคนตรงนี้ผมมีชนะแพ้ชนะแพ้ไปบ้างนะครับ ก็เลยเลือก position เป็นแบบแพ้ไปเลยเพราะว่าตอนนี้แพ้ไปเนาะก็ position อุดนอติลุสไปเลยนะ ได้มาซาฮากับนอติลุสมาแล้วนะ เราเลือกที่จะบังคับตัวเองแพ้ไปเลย แล้วก็ทำไอเทมในส่วนของโชจีไปแล้ว เสียดายครับไม่ได้เปิดบิลวอเตอร์เร็วๆ ถ้าได้เร็วๆเนี่ยมันจะได้ฟาร์มในส่วนของเหรียญด้วยเนาะครับตรงนี้ก็แพ้ไป 30 บาท2ลุสติครับ โอเคมาที่3-2เลยนะครับ augment เป็นระดับโกหมดเลยนะห้องนี้ทาซิต้าที่ดีมากครับ เพราะว่าทำให้ unit ตัว 3 บาทเราเด็กเก่งนะครับ ได้เลือดได้ Attack Speed ไปนะ แล้วก็ได้นอติลุสอีก 1 ตัวนะ ตรงนี้ผมกด 6 ไปเลยนะครับ ลงเป็นมาซาฮาไปรีเมคจินนะครับ จะได้ไม่เสียที่ถอดของ ไอเทมผมได้ BS นะครับ ของไอ้นี่แล้วนะมาซาฮาครับเพอร์เวนจริงๆใช้ได้ แต่ว่าน่าจะเบิง econ ผมอยากขึ้นไปที่ 7 เร็วๆผมน่าจะไม่ใช้ดีกว่านะ เอาเป็นแบบเดิมไปก่อนแล้วกันนะครับ เป็นวาเดสแล้วก็ไอโอเนียเร่งเวลนะ แล้วก็มี 50 ด้วย มอนนะ drop มาเป็นไอ้นี่ด้วยนะครับทุกคน dupe ทองนะทุกคน ก็ทำให้เราฮิตได้เร็วมากยิ่งขึ้นครับ อันนี้บวกเลือด 220 แล้วก็ความเร็วโจมตีเนาะ มาซาฮาเนี่ยมันใช้ความเร็วโจมตีแล้วมันค่อนข้างเก่ง มาเจอในส่วนของเคลินใส่กุนซูครับอยู่ที่เลเวล6เป็นไอเทมกากอยที่แบบได้เลือดเบิ้ลๆไปอีกนะ โดนยิงหรือเปล่าเนี่ยเอาดี โอเคยังนะครับ มาซาฮาเนี่ยผมว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งนะ แล้วก็เดี๋ยวเราใช้วอยลงด้วย วอยรอบนี้ไอเทมเป็น ถ้าตีเร็วก็จะได้รับ damage amp stat ทีละ 1% ไปเรื่อยเนาะไหวไหมเนี่ยมาซาฮา ตึ๊ดๆๆเนี่ยเห็นปะตัวมันตายแล้วนะ แต่ว่ามันก็มีไอ้กิกี้มากัดเว้ยทำให้เราชนะได้อยู่เห็นปะตัวมันโกงอยู่นะ มาที่3-5เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกด 7 ไปเลยนะทุกคนลงไปดูคอมไปก่อน แล้วก็อยากได้ในส่วนของ Twitter Fake ครับ มาใส่ไอเทม 2 ชิ้นนะ เอาจินออกได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวย้ายไอเทมกัน ก็ใส่ไอเทม 2 ชิ้นครับ เพราะว่าต้องการในส่วนของเกรฟมา เดี๋ยวเราเล่นมิฟอร์จูนด้วยนะ ก็ย้ายไอเทมไปได้เลยครับ ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเราก็ solo roll ที่เรา7ไปเรื่อยๆฮะ ยังไม่ได้เปิดส่วนของบิววอเตอร์นะ ถ้าเปิดเร็วเนี่ยผมบอกเลยว่าเล่นง่ายกว่านี้เยอะมากนะ โอเคครับ มาเจอในส่วนของบาทกุนซูจู แล้วก็อเล็กทีฟครับ ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าฮะ ถ้าชนะได้จะดีมากๆฮะ เพราะว่าเราเหมือน nerf นะ เราใส่ของให้ไอ TF ไปนะครับ ไม่ได้ใส่ของให้มาซาฮาไปนะครับ ไหวไหม ไหวหน่อยไหวหน่อย โอเค แพ้เลยนะ ไม่เป็นไรครับ ตรงนี้เราต้องปลดล็อกเกมเนาะใช้ในบอร์ดของเราให้ได้ด้วยนะ ก็ได้เกมมาครับ ไปตรงนี้ก็ roll นะครับ เก็บรอริสไว้ด้วยนะ อันนี้เปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนไปเลยนี่ เปลี่ยนคุณภาพแล้ว roll ไปเรื่อยครับ ไม่มีอะไร ทาดิกใช้ได้นะทุกคน ระหว่างนี้ก็เก็บเหรียญ Silver Serpent ไปเรื่อยนะครับ โอเคครับ แล้วรอบนี้มาเจอยอร์เดน Preparation ครับ คนนี้ผมไม่มั่นใจว่าบอร์ดหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะไหวอยู่นะ เพราะบอร์ดเขาไม่ได้อัปเกรดเท่าไหร่ แล้วก็บอร์ดผมเนี่ยเริ่มตึงแหละ ได้เทมวงได้เทมวอย แล้วก็ Best in Slot ด้วยนะครับ ในส่วนของนอติลุสเนี่ยไอเทมนะครับ เป็นกากอยกับสปิริตไวเซนะ อีกอันหนึ่งบวก1นะครับทุก ไปครับ ตรงนี้ก็ทำ damage เรื่อยๆฮะ ชนะไปไม่มีในส่วนของ win streak เข้ารอบมอนนะครับ มาที่รอบมอนระหว่างนี้ก็ roll ไปเรื่อยๆนะ ทำ3ดาวเนาะ โอเค ตอนนี้กับโชแกนครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามอน drop อะไรให้เรานะอยากได้ของให้ นอติรุสแทงตึงๆเลยโอเค เบลได้โอ้โห item คัดอะไรไม่ได้เลยครับไม่ดีเลยฮะกลับมารอบเราครับตรงนี้ก็ เดี๋ยวผมเปลี่ยนไอ้นี่ออกดีกว่าเอาแท้งดีกว่านะแบบ ตัว damage fighter นะ นอติรุส2ครับเซราฟีใช้ได้ครับเพราะว่ามีลอริสแล้วก็คู่ไอ้นี่มาซาฮาด้วยนะ Disruption นั่นเองฮะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผม ไม่มั่นใจว่าอะไรดีที่สุดนะผมหยิบเป็น Attack Speed แล้วกันนะเพราะว่าวอลของเราเนี่ยเป็น Attack Speed เนาะยิ่งตีก็ยิ่งเก่งก็เลยเลือกเป็นนะครับในส่วนของอันแรกแล้วกันนะ แต่รอบนี้ครับมาเจอจิงครับยังไม่2ดาวเหมือนกันนะใส่เป็น2คูณ0นั่นเองครับ ห้องนี้ AD ตึงๆเลยอ๋อเขาเลือดลดลงมาเอาซิงเนาะกับเผาตึงๆเนี่ย ไปมาสหาเราปล่อยกิกกี้อุ้ยดูมันปล่อยกิกกี้ตามไล่กัดซิงเอาวะงานยากครับเหมือนไม่ได้ตีทำ damage อยู่แล้วไอตัวกิกกี้เนี่ยมันเดินตามไม่ทันน่ะ ถูกปะเฮ้ย โอ้โหจริงมันยิงฟรีแล้วไม่ไหวไม่ไหวครับแพ้ไปครับ มาดูกันที่อาเมนอันต่อมาครับอุ้ยมี Spirit Link ได้อยู่นะไม่แย่ครับแต่ว่าผมหาอันดีๆเอ้ยโดยูเอ็นบีก็ดีอุ้ยอันนี้ดีปะ ล็อตรัวๆผมว่าผมหยิบดีกว่าล็อตรัวๆโอเค จริงๆเมื่อกี้อาจจะหยิบอุ้ย โดยูเอ็นบีดีกว่านะครับ ผมรู้สึกว่า item เราได้ดีแล้วได้อยู่ครับได้ออนมาด้วยครับ ออนได้ตั้ง4-2อะโคตรดีเพราะฉะนั้นเนี่ย item เราจะแบบตึงๆเลยนะ เหลือทำโมเดโลไปเลยแล้วกันนะครับใส่ให้ไอ้นี่ไป เราหยิบล็อตมานะ ล็อตก็จะเป็น combat ที่ดีแหละนะ ตรงนี้ผมเลือกที่จะไม่ซื้อ ไอ้ stat นะผมจะทำนอติรุส3นะครับ มาเจอพร้อมอะไรเนี่ยบุย ไซออนถูกปะ ไหวไหม ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าครับไซออนฟาร์มเลือดมาไปครับปบเอ้ยโดน target แล้วไม่ไหวดิ โอ้ยแพ้ไปครับ ตัดมาที่รอบ4-6เลยนะครับผมได้ในส่วนของไอ้นี่แล้วนะ MF ครับก็ลงไปเลยนั่นเองฮะออนก็ปงปงปงรอนะทุกคน กำลังจะฮิตและมาสหาแต่ว่านอติรุสน้อยเหลือเกินนะเกฟยังไม่2ด้วยโอเคน่าจะ ไว้ก่อนเหรียญซิลเวอร์สเพซเนี่ยไปจบที่97แล้วนะตอนนี้แต่รอบนี้ครับมาเจอ คนนี้ผมไม่มั่นใจว่าเล่นเป็นอะไรนะอาจจะเล่นอาร์เคนิสหรือเปล่า ต้องดูกันครับ มาสหาก็ทำ damage ไปเรื่อยครับปล่อยตัวกิกกี้ไปกาด MF ใส่โมเดโลครับจะได้ตัดฮิวได้หลายๆตัวฮะ แต่เหมือนบอร์ดเราไม่ค่อยไหวแล้วนะแพ้ไปครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามอน drop อะไรให้เรานะทุกคน ตรงนี้ผมอยากได้ของแท้งแบบเยอะๆอ่ะ มีไหม ผมไม่มีเอาธนูก่อนแล้วกัน เจาะเวทต้องมีนะครับทำเป็น Void Staff เลยโลไปเรื่อยครับ 5-1 แล้วนะยังไม่มีทรงโอเคมาซาฮา3ไปก่อนครับตัวแรกเหลือแค่นอติรุสเพียงเท่านั้น จะฮิตไหมเอ่ยโอเคได้ MF อีก1ตัวครับ ว่าผมไปเยอะนิดนึงนะ ขาดอีกตัวเดียวถูกปะจริงไปได้เลยเนี่ย ตรงนี้เนี่ยผมเล่นพลาดนะครับทุกคนจริงผมต้องใช้ซื้อนอติรุสใน ตลาดมืดนะผมเสียดุกทองอันนึงนะครับแกะแล้วก็เงินไม่พอด้วยนะ จริงๆต้องใช้ตลาดมืดอันนึงแล้วก็ใช้ดุปให้กับมิสฟอร์จูนหรือ ไอเซราฟีนอ่ะอันนี้เล่นพลาดนะแล้วก็ item ลกไปหน่อยนะคัดอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่ครับเป็น QSS นะ ทำให้ item นอติรุสของเราเนี่ย ไม่ใช่แทง3ชิ้นเลยนะเราไปแบบ build damage เพราะเราเนี่ยต้อง balance item tank กับ item damage ด้วยนะเพราะว่าเราเป็นมาซาฮานะ แบบ skill มันไม่ได้ burst อะตรงนี้ชนะไปครับโอเคครับตรงนี้แล้วก็ item ของออนที่มันปงๆอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยมันไปอยู่ที่มิดฟอร์จูนนะอันนี้เราต้องย้ายนะครับทุกคน เราจะทำให้มันแรงๆไปเลยนะ เนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่าจะไปคัด item ให้มันจบไงแต่อันนี้ใส่แน่นอนให้มิดฟอร์จูนครับ อันนี้จะทำให้ damage ครั้งแรกเราแรงมากๆ ผมว่า จริงๆต้องใส่ให้เซราฟีนไปเลยเว้ยอันนี้ผมเล่นพลาดนะเพราะมันเป็น AP ถูกปะผมจะเติมที่ถอดของอีกนะผมเล่นพลาดนะทุกคนโชจินผมว่าไปใส่ MF ดีกว่า เนี่ยมันมีนอติรุสด้วยผมลืมซื้อเว้ยผมเลยเลือกซื้อแบบ buff เป็นเลือดเป็นหลักนะครับ โอเคแล้วรอบนี้ก็มาเจอบุยเซอร์ครับเนี่ยผมใส่ item ผิดนะครับทุกคน ไอออน3แล้วครับแต่น่าจะดิดนอติรุสครับเซราฟีนร้อย item ค่อนข้างดีครับไหวไหม ไปทันไปเรื่อยๆ เหลือแค่ป่ายครับตรงนี้ชนะป่ายครับ ใช้เหรียญ Silver Serpent ในการซื้อตัวมาขายทำ econ ด้วย ไป10มากันต่อเลยนะครับตรงนี้ผมก็ใช้เหรียญ Silver Serpent ซื้อตัวต่างๆ buff ต่างๆทำ econ ไปเรื่อยครับมาเจอในส่วนของคนนี้น่าจะเล่นเป็นอาร์เคนิสและเก็บในส่วนของ กาเลน2ตัวไว้ลัก2ตัวแต่เงินหมดแล้วหรือเปล่าได้เซรั่มหรือยังน่าจะยังไม่ได้ปะ ได้ยังวะได้แล้วปะ มองไม่ทันนะทุกคนโอเคตรงนี้ก็ชนะไปครับ ผมว่าพอมันฮิตแล้วมันเก่งอยู่นะบอร์ดนี้เนี่ยมาซาฮาเนี่ยมาดูของในวงครับทุกคนโอ้โหไม่มีของแท้งมีแค่ดีคออยู่ตรงนั้นนะโอเคแล้วไม่ได้ด้วยครับของแท้งที่ดีที่สุดรองลงมา ผมว่าน่าจะเป็นสแตนเลเกตนะไม่ใช่สปาร์คนะครับทุกคน อันนี้คือได้โล่ขาวด้วยนะกลับมารอบแล้วครับพี่ฟอร์จูน2ดาวเรียบร้อยครับ ออนก็ปงปงปงรอนะโชคดีด้วยแหละเราได้ออนมาเร็วนะทุกคน โอเคซื้ออันนี้ทำ econ ครับผมไป cap ที่เวล9น่าจะตึงนะ นะ เนี่ยได้ โล่ขาวตามเลือดด้วยนะ แต่รอบนี้ครับมาเจอจริงยังไม่3ครับอยู่ที่เลเวล8คิดว่าน่าจะไหวอยู่ฮะ นะครับทำ damage เรื่อยๆ ซิงเขา2แล้วนี่หว่า ไอซิงนี่คือตัวป่วน spot เราแล้ว position เราอยู่แล้วเนี่ย มันตีหรือเปล่าวะไอกีกี้เราเนี่ยโหแล้วจริงข้างแล้วครับ เดี๋ยวต้องหา item แบบบัมเบิล AD นะโอ้แพ้เนี่ยแพ้ปะโอ้โหแพ้นิดเดียวจริงๆนะ
Got a knack for ruining.
damage มันแบบคานไปไม่ทันนะไอกิกี้อ่ะกลับมารอบของเราครับตรงนี้เซราฟีนยังไม่2ครับ
Sing instead.
อ่อนก็ปงปงปงแล้วอุ้ยแล้วได้ดีครับวันนี้ผมชอบมากครับได้เลือดได้เกาะต้านทานเวทด้วยแต่เดินช้าซึ่งเหมาะมากๆกับดอจิรุสแล้วก็ดึงอีกฝ่ายเนี่ยมาโดนตีนะ โอ้โอเค อันเนี้ยผมลังเลแล้วอุ้ยไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนี่หว่าถูกปะตัวจริงมันใส่ MF ได้อันนี้เราเอา burst แรก damage แรงเลยยัดของ AP ไปตึงๆนะ ไปโอเคเท่ากับได้ของนอติรุส3ชิ้นถามว่าดีที่สุดไหมก็ไม่ได้ดีที่สุดแต่ว่า ก็ได้อยู่นะ มาเจอบาทวีเซอร์ครับไซออนฮะ คิดว่าน่าจะดูดีปะ ไซออนไม่มีสปิริตไวเซครับแล้วก็เราตัดคิวแบบบึ้มๆด้วยโอเคน่าจะไหวชิวเดี๋ยวเราดึงตัวมาไง ดึงตัวเรื่อยๆชนะไปครับตรงนี้โอเคครับแล้ว top four เรียบร้อยครับโอเคเดี๋ยวโลหาตังหาเลือดมานะ ซื้ออันนี้มาขายกันนะครับ มาดูกันครับว่ามอนมังกร drop อะไรให้เราอยากได้ของ damage อีกนะเพราะว่ามีฟอร์จูนเนี่ย ของยังไม่ครบ3ชิ้นนะทาริกใช้ได้ครับเวลหน้านะ บัมก็ใช้ได้นะเราอยากเป็น4วาเดนถ้าเป็นบอร์ดเวเนี่ยทาริกอาจจะได้อยู่นะ ลงไปแต่ว่าถ้าเป็นบอร์ด AD อ่ะนะผมแนะนำให้ใส่เป็น4วาเดนนะ โอเคของตรงนี้ของแท้งคือบัมเบิลครับเดี๋ยว scout ดูก่อนอันนี้ AD ครับโอ้เลือกบัมเบิลแน่นอนนะ อาจจะต้องเอาสเตลเกตออกนะ ซึ่งสเตลเกตเนี่ยเอาไปใส่ ออนน่าจะดีสุดนะแล้วก็สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าออนนะครับใส่ไอเทม artifact ของตัวเองเยอะๆเนี่ยได้เลือดเยอะมากนะ นี่ผมยังแบบ ไม่ได้ cap มาดิ ไอเทมออนยังแบบ ไม่ได้เป็นไอเทมแทงตึงๆนะจะในส่วนของรักครับ เนี่ยทาริก ได้รับต้านทานเวท10หน่วยนะ ไหวไหมครับเนี่ย รอ cap ครับโอ้ มาซาฮาครับ ไปครับนาทีรุธเดินช้าแต่เดินนะดึงไงแล้วดึงไงดึงเรื่อยๆอุ้ยคนนี้รูเดนด้วยนี่ไง มาแล้วก็จะไปไหนนี่
Bang.
<laughs> เดินช้าแต่ดึงมาไงโอเคครับตรงนี้ผมว่าผมกดเลเวลไปเลยนะ นี่ไงลงไปเด้4วาเดนครับ เป็นฟรี2แล้วครับ
Wait to write a song about this moment.
อันนี้อยากได้เลือดเลยดิผมมาคิดอยู่แล้วว่ามาซาฮาเนี่ยมันต้องเล่นได้สัก patch เว้ยผมก็เลยลองเล่น patch นี้แล้วไปดูข้อมูลพี่จีนมามันก็เอาเรื่องอะก็เลยโอเค ลองเลยแล้วลองมันเป็นทรงอยู่นะแต่ยังเล่นไม่ได้หลายตานะครับเพื่อนๆลองไปเล่นแล้วก็วิจัยกันดูนะครับทุกคน ต่อตรงนี้ครับเจอไซออนครับ เนี่ยดึงไซออนมาดิ นี่ทำ damage ไง โอเคน่าจะ ติดแทงเรานานจัดนะคอมเขาครับโอเคเราชนะไปครับ 13,000 เลยนะเยอะอยู่นะเนี่ยเล่นอีกอย่างหนึ่งเลยนะทุกคนดูไอเทมวอยด้วยนะถ้าไอเทมวอยดีๆใส่ให้มาซาฮาได้เนี่ยมันเก่งมากนะครับเพราะว่าเราเปิดแค่2วอยนะถ้าไม่ดีก็อาจจะต้องดูอีกทีหนึ่งว่าจะได้หรือเปล่านะเดี๋ยว Silver Serpent ตรงนี้เราอัพเลือดครับ เราจะรู้จะได้บึ้มบึ้ม เนี่ยถ้าเปิดบิววอเตอร์เร็วเนี่ยบอกเลยว่าตึงจัดโอเคครับแล้วรอบนี้มาเจอจริงครับอุ้ยเขากด10เหรอเนี่ยทำไมเขาไม่เล่นไอ้นี่วะจริง3ดาววะ เอาว่ะเราเลเวล10ครับเราเลเวล9 spot เราคิดแล้วนะเขาเป็นสายระเบิดนี่หว่า จะไม่ได้ทำแบบตัวซอน3ดาว อ่ะนี่ยังไงนี่ครับโหโดนเซราฟีนแรงอยู่ครับ ปึ๊บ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 โอเคละเรียบร้อยเลยครับจริงไม่3มุนโดไม่3ครับซอนสายระเบิดนะ เลเวล10ขึ้นมา อาเมนไม่แบบ ส่งให้ซอนก็ไม่ไหวนะไปลุกแล้วครับ BeeChilling ตรงนี้ เหลือ2คนสุดท้ายครับ เป็น6บุยฮะ โอเคของตรงนี้มีสปิริตวอยเซนะแต่ว่าผมไม่มีที่ถอดของแล้วนะแต่เอาอยู่ดีนะทุกคนเราต้องการไอเทมให้ออนด้วยนะแล้วก็ไอเทมของมิฟอร์จูนเนี่ยมันไม่มีไอเทม AD ดีๆนะก็เลยหยิบเป็นแท้งอีกนะ นี้โลเรื่อยๆครับ มาดูอันนี้ได้อะไร อุ้ยอะไรอยู่เนี่ย ไม่ได้ดีเลยวะแต่ว่าใส่ให้ออนหมดนะ โลก่อนครับ ยังไม่2ออนถูกปะก็บรัม อ่ะโอเคบรัมมี1ตัวครับแต่นี่ไป ออนรับจบอ่ะ <laughs> อันนี้เลือด ได้อยู่ผมว่าไม่แย่ใส่ไป โอเค ออนใส่ artifact เลือดเยอะจัด มาครับวีเซอร์ครับ อ๋อคนนี้ อ๋อ ไอ้นี่ด็อกเตอร์มุนโดเขา3ด้วยคนนั้นก็เลยไม่ roll ปะ ตัวยไปนะ นี่ก็ทำได้ไปเรื่อยครับ ออน skill มันดีนะทุกคนพอมันน้องควายมากระทิงหรือสักอย่างเนี่ยนะ ทำให้อีกฝ่ายติดสถานะ ชิลด้วยนะ ตีช้าลงนะนี่ก็ roll ไปเรื่อยๆครับ รอลิสไม่จำเป็นต้อง3นะในบอร์ดนี้นะทุกคนหรือถ้าเรารวยมากๆมันออกเยอะก็ได้อยู่นะเห็นปะบวกเลือดได้รับไอเทมแต่ละชิ้นตามเขาสวมใส่นะ ถ้าใส่แบบ3ชิ้นนะบอกเลยว่าเลือดบึ้มตรงนี้มันจะใส่3ชิ้นได้ไงถูกปะมันต้องได้แบบไอเทมเยอะๆอะ โอเคได้ดุ๊กมาครับ เดี๋ยวหาไอเทม AD ให้มิฟอร์จูนิกน่าจะดี มาครับคนนี้ขึ้นเวลไม่ได้เติมในส่วนของเซตไม่ได้นะเขาเก็บเซตไว้ด้วยครับบริแบร์ยังไม่สองครับ damage น่าจะขาด บอร์ดเขาสายยื้ออะแล้วมาซาฮาแล้วก็สายยื้ออยู่นะ โอ้โหละลายแรงจริงครับนี่ดึงไงดึงไซออนก่อนครับจังหวะแรกแล้วมีฟอร์จูนทาเกตใส่บาทครับ นี่ออนมาครับติดชิวกันเต็มเลย backline ฮะ เรียบร้อยเลยครับ โอ้บอดเขาไม่มีทรงเลยนะ วิ่ 16,000แรงอยู่เนี่ยมาดูกันครับว่ามอนมังกร drop อะไรให้เรานะครับ ใช้ดุบทองก่อนทำ econ 34ครับ จะได้เทม AD นะเปิด โลก่อน ทำ2 on 2ได้ มีไหมเนี่ย เลเวล9จริงป่ะโอเค on โอเคบัมไปก่อนครับ เหลือ on โอเคเปิดตรงนี้ไอเทม AD ไม่มีหยิบเป็นตีโคบดีกว่า ตีโคบให้ บัมไปครับบัมมัน2ละ4วาเดนครับมาดิ ฮักเองว่ะปั๊บไม่มีครับซื้ออะไรมาขายทำ econ ได้นะ มาเจอกันเลยครับไฟสุดท้ายแล้วหรือเปล่าฮะ นี่ก็ทำ damage ไปเรื่อยๆครับ โอ้โหวอลลีแบร์โดนฝั่งเรา ทำ damage คือหายแป๊บเดียวนะเฮ้ยแล้วของมุนโดโคตรดีดีคอนะแต่แล้วไง โอเคครับตรงนี้ทำ damage เรื่อยๆ อาจจะไหวชิวนะดูแล้วนี่ครับติดชิวครับ backline กระทิงมา โอ้โหดึงรวบนี่ครับแล้วเรียบร้อยครับและนี่ก็คือ B แคมมาซาฮา Nautilus นะครับทุกคนลองไปเล่นกันดูวิจัยกันดูนะครับถ้าผลเป็นไงลองคอมเมนต์บอกว่า work หรือไม่ work นะผมก็ไม่มั่นใจนะครับทุกคนเอามาจากพี่จีนั่นเองก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้สำหรับตอนนี้ขอตัวไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ Have a chill day นะครับทุกคนสวัสดีครับ
Richmanshop No 1เรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ Teamfight Tactics Mobile ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม Teamfight Tactics Mobile บนเว็บ ซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้เลยพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richman Shop เท่านั้น เดี๋ยวก่อนทุกคนมี trick โคตรง่ายจาก LDPlayer มาฝาก ที่ช่วยให้ภาพเกมบนคอมของคุณคมขึ้นแบบเห็นผลทันที และยังปรับเป็นโมเดล iPad ได้ด้วยนะครับ เวลาเปิดช็อปหาตัวละครด้านล่างเนี่ย จะได้สบายตาขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง โดยขั้นตอนก็ง่ายๆครับ เพียง 1 เข้าไปที่การตั้งค่า LDPlayer คลิกที่การแสดงผล ความละเอียดขั้นสูง ปรับแต่งแล้วตั้งตามจอของตัวเองได้เลยครับ แบบนี้ภาพก็จะชัดไม่ยืดไม่แตกแล้วก็ดูโปรขึ้นแบบทันทีครับ ถ้าอยากได้แบบ iPad ก็ไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิมกดโมเดล แล้วก็ปรับแต่งครับ แล้วตรงผู้ผลิตเนี่ยให้พิมพ์ว่า iPad จากนั้นกดบันทึก เท่านี้เนี่ยเกมก็จะ render แบบ feel iPad ได้ช็อปด้านล่างแล้วนั่นเองนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจดาวน์โหลด LDPlayer ก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ได้เลย